ต,ตันแน็คชวนน้องต้านทุจริตตอนยืมแล้วไม่คืนนิสัยไม่ดีที่เพื่อนหนีห่าง<อ>สวัสดีครับน้องๆเคยมีเพื่อนที่ชอบยืมของแล้วไม่คืนบ้างไหมถึงของบางอย่างไม่ได้มีราคาอะไรมากเช่นดินสอปากกายางลบไม้บรรทัดแต่เวลาที่เราจะใช้งานนี่สิมันไม่มีหน้าโมโหนะักเราจะจัดการกับเพื่อนพันนี้ยังไงดีนะพี่แน็แนะนาว่าลองขอคืนดีๆก่อนแต่ถ้าทวงแล้วยังเงียต่อไปเราก็ไม่ให้ยืมอีกแล้วเราเองก็ต้องเก็บข,ของของเราให้ดี หรือจะเขียนชื่อติดไว้เลยก็ได้ครับเพื่อนกันยืมของกันก็ไม่แปลกแต่ยืมแล้วไม่คืนแถมยังยืมแล้วยืมอีกบ่อยๆเข้าก็จะไม่มีเพื่อนคบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อยืมของเพื่อนมาใช้แล้วก็ต้องรีบคืนและถ้าหากทำของเพื่อนหายเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับื่อสัตว์ต่อตอนเองและผู้อื่น ง่ายๆแค่นี้เพื่อนก็ไม่ทิ้งเราแล้วครับสังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปะปะช